มาครับมี Toyota Vios นะครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับคันนี้ได้เป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะครับได้เป็นสีขาวสวยๆเลยนะหายากนะครับผมกว่าจะเข้ามาทีนะวันนี้มีมาเรียบร้อยนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ Toyota Vios สีขาวอยู่แล้วนะครับรีบจับรีบจองกันด่วนๆนะบอกเลยคันนี้นะครับราคาค่อนข้างที่จะคุ้มด้วยนะครับภายในนี้สวยกริบเลยนะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมโฉมปี สองพันยี่สิบลูกค้าใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับรีบจับรีบจองครับผมบอกเลยว่าคันนี้เกินคำว่าคุ้มแน่นอนมาเร็วไปเร็วครับผมสำหรับตัวแลคันนี้นะรถปลดระวางหน่วยงานนะครับบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบตัดสินใจได้แน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับผม มาครับมี Toyota Vios นะครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะอีกหนึ่งคันนะครับ โหเติมไม่พักนะช่วงนี้ Toyota Vios นะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสี บอลเงินเนาะตัวนี้นะครับได้มาแล้วนะครับเป็นสีขาวด้วยนะหายากสุดๆเลยสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะครับได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เลยครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะบอกเลยว่าคันนี้เกินคำว่าคุ้มเลยครับผมสภาพแรกเข้านะยังไม่ได้ล้างทำสปาขัดเคลือบสีนะครับบอกเลยว่า คุ้มต่อการซื้อแน่นอนดูคลิปให้จบก่อนครับผมบอกเลยว่าตัดสินใจได้รับประกันครับ สภาพด้านหน้านะครับผมกรอบโฟมบอกเลยว่าใหม่สวยนะครับกรอบโฟมใสกริกนะครับได้เป็นไฟนะครับผม นี่ multi-reflector นะตัวนี้นะครับได้ไฟเดิมๆแท้ๆของโตต้านะครับผมตาโลโก้โตต้าต้องบอกว่าชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นตัว Entry นะตัวเริ่มต้นนะครับแต่สภาพดีสุดๆเลยตะเข็บด้านข้างนะครับรอยอ้ารอยแตกไม่มีนะครับตัวยางได้เป็นยางฟูสเกียร์นะ ตัวนี้ล็อกกระทะฝาครอบนะครับเดิมแท้โรงงานเลยครับผม นี่ตัวยางนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะยังใช้งานต่อยาวๆได้อยู่ครับผมตัวโช้คตัวโช้คแต้มสีโรงงานไปครบๆนะ สีเหลี่ยมมุมสันเหลี่ยมตัวรถนะครับตัวนี้แรกเข้านะยังไม่ได้ล้างทำสปาขัดเคลือบสีนะ สภาพค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับผม สภาพดีสุดนะพวงมาลัยนะครับสวยสดงดงามครับผมภายในกว้างขวางนะเบาะแน่นเบาะสวยเบาะตึงๆนะครับคันนี้งานดีสุดๆนะครับ มาสวยมาใหม่นะเอาไปใช้งานกันยาวๆครับผมบอกเลยว่ากริปแน่นอนนะครับเลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเรือนวงเรือนไมล์บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับผมได้เป็นสีขาวด้วยนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ เฮ้เป็นงานคอนโซลคอนโซลนะครับสภาพสวยเลขไมล์แสนต้นครับผมจองให้เร็วจองให้ทันนะบอกเลยคันนี้นะครับมาเร็วไปเร็วแน่นอนรับประกันเลยครับผมเนี่ยสวยงามสุดๆนะ ส่วนตัวโซนเกียร์ทุกอย่างนะครับใหม่หมดจดครับผม สวยกริบเลยนี่สวยกริบเลยนะครับ แอร์แบ็กมีไปครบๆครับผมสภาพดีสวยสมบูรณ์นะแผงประตูแผงประตูทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะในส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับผม เก๊ะใส่แก้วน้ำแก้วน้ำนะครับมีไปครบหมดนะ ตัวนี้สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยแอร์ฉ่ำแอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะนะแอร์เย็นเพลงเพลงเพราะนะคันนี้นะครับ สวยสวยนะครับได้ปียี่สิบด้วยนะครับก็เอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนครับผมสภาพค่อนข้างที่จะดีนะ ในส่วนตัว หัวน็อตนะครับผมฝั่งแก้มนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับเก็บส่งเก็บสียอมรับครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับเราไม่มีมาขายลูกค้าแน่นอนนะ อ่า นี่เป็นไงสติกเกอร์ที่จากโรงงานไปก็พบนะครับหัวน้องหัวน็อตนี่คมกริบนะสภาพดีนะครับสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ต้องรอล้างทำสปากับเคลือบสีนะ แล้วก็นะครับอาจจะมีต้องเก็บงานนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะครับจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะอย่าง ภายในเนี่ยผมว่านะทำน้อยมากๆเลยภายในค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ได้ปียี่สิบนะลูกค้าผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับในส่วนของตัวฝ้าด้านบนยันเจิมไม่มีนะครับสภาพดีแน่นอนนะครับในส่วนของตัว หลังคานะครับตัวนี้เป็นคาตาลันนะครับ หลังคานี้แบบว่าสวยงามมากๆนะไฟท้องไฟท้ายนะครับรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีนะครับผมสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้อาจจะต้องเก็บสีนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เอาให้ดูแบบเรียวๆเลยนะแรกเข้านะครับประมาณนี้เลยนะ แรกเข้าประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของตัวตาโลโก้ Vios นะครับมีไฟครบไฟท้ายรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีแน่นอนครับผมในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับคันนี้ นี่สวยงามนะครับตัวฟูกด้านหลังนะครับผมหมดหมดทุกอย่างอยู่เดิมๆเลยนะอยู่เดิมๆเลยหัวน้องหัวน็อตนี่คมกริบนะครับ เมคอาร์ตต้องบอกว่าชัดเจนนะครับผมในส่วนของตัวคานด้านหลังนะครับผมเมคอาร์ตนี่สวยกริบเลยนะ สภาพสมบูรณ์เลยลูกค้าเอาไปใช้งานกันยาวๆนะสำหรับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับติดต่อเบอร์หลังกันเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองครับผมในส่วนของตัวคานด้านหลังนะครับ รอยทรงรอยซีลแท้เดิมโรงงานนะตัวนี้ถุงอุปกรณ์เครื่องมงเครื่องมือทุกอย่างนะครับมีไปแบบครบๆนะครับผมตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีไขเลยสำหรับด้านหลังนี่สวยกริบนะครับไฟท้องไฟท้ายรอยแตกไม่มีเลยนะ ในส่วนของตัวที่ เติมน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์แจ้งนะครับว่าลูกค้าควรเติมแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็มีแจ้งหมดเนาะในส่วนของตัวค่าฝุ่นตรงนี้นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าจริงๆนะครับ ก็ขออนุญาตมารีวิวรถแรกเข้าก่อนเนาะเพราะว่าลูกค้าบางท่านนะครับค่อนข้างที่จะชอบเนาะรถแรกเข้านะครับว่าสภาพตอนมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วหลังสปาเรานะครับบอกเลยว่าไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะครับสีขาวนะครับอาจจะต้องหมั่นขัดเคลือบสีนิดนึงเนาะตอนนี้ก็ขัดเคลือบสีไม่แพงแล้วนะ ขัดเคลือบสีไม่แพงแล้วนะครับขัดครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หกเดือนปีหนึ่งเลยนะบอกเลยว่ายาวๆนะครับตอนนี้ เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้างขัดเคลือบสีอะไรยังไงนะครับก็สามารถจัดได้เลยนะครับแผ่นเพจระบุที่เครื่องถังปีผลิตแบบชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนครับผม เบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงๆนะครับได้เบาะหนังสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ เบาะนี้เบาะเบาะน่าจะติดตั้งเพิ่มนะเพราะว่าในส่วนของตัว Entry เป็นเบาะผ้าเนาะนี่ก็ได้มาแบบสวยๆแล้วนะครับ หัวนุ่มหัวน็อตคมๆนะครับผมไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนครับผมหัวน็อตนี่คมกริบนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆแน่นอนครับผมใครที่ชอบ นะสำหรับ หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้นะครับโทรหาหรั่งกันมานะศูนย์เก้าแปดนะครับหกสองเจ็ดหกแปดหกสองนะครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้ครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ Duo วี ที ไอ เนาะตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดแรงม้าเลยนะค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับวิ่งในเมืองนะครับค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับหรือว่าต่างจังหวัดนี่บอกเลยว่าดีๆเลยลูกค้ายาวๆนะครับวิ่งได้ยาวๆเร่งทรงเร่งแซงได้หมดนะครับแบตเตอรี่นะครับลูกใหญ่ๆไฟแน่นๆครับผม เบ้าชงเบ้าโช้คนะครับสวยกริปสองฝั่งนะฝั่งกุ้งฝั่งแก้มสวยๆคมๆนะครับสภาพดีคันเบ้าไฟหน้าคันกงคันกลางนะครับบอกเลยว่าใหม่กริปนะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะ มันเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยห้องเครื่องค่อนข้างสวยนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะครับผม นี่สภาพดีนะครับท่อองท่อแอร์สายฟงสายไฟต้องบอกว่าใหม่หมดจดนะ เบ้าชงเบ้าโช้คสวยกริปนะครับสติ๊กเกอร์มอกติดไปก็ครบนะครับผม หัวน็อตคมๆนะตัวนี้นะครับหัวน็อตค่อนข้างสวยไม่มีรอยแกะแน่นอนนะครับ นี่ปั๊มตาโตต้ามาครบนะครับผมฟูกด้านบนนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้ นี่หล่อๆเลยนะเอาไปใช้กันยาวๆครับผมสภาพค่อนข้างดีเลยนะ คุณเหมือนทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้ สติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยนะครับหัวน้องหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอน งานดีนะครับสภาพห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับสภาพสวยๆนะครับคันนี้ เห็นไหม ห้องเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ Toyota Vios สีขาวนะครับอันนี้แรกเข้านะครับผมอันนี้แรกเข้านะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าคันนี้นะครับเหมาะกับคุณหรือเปล่าเนาะก็บอกเลยว่า ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้นะประหยัดน้ำมันนะครับสภาพดีๆคัดเกรด เอ นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกับหรั่งใหม่ได้แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปพยายามนะครับอัปเดต Toyota Vios นะครับให้ลูกค้ารับชมกันแบบทุกคันนะครับที่มีในร้านนะเอาให้แบบจุกๆเลยครับผมบอกเลยคันนี้คุ้มนะครับ หนึ่งจุดห้า Entry นะครับผมอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเรียกมาสามต้นครับผมรีบจับรีบจองกันด่วนๆนะสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่แน่นอนครับผมในคลิปต่อไปขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมจนจบด้วยนะครับ